สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียน anubansisaket นะคะ คุณครูชื่อคุณครูรัตนาวดีหาทรัพย์ หรือคุณครูนอย สอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ เนื้อหาภายในคลิปนี้นะคะ จะต่อจากของคุณครูแป้งนะคะ ที่ได้สอนไปในคลิปที่แล้วนะคะ เรื่องการเขียนบอกเล่า แล้วก็การวาดภาพการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ไขปัญหานะคะ วันนี้คุณครูนอยจะมาสอนเรื่องการแก้ไขปัญหาโดยการใช้สัญลักษณ์กันค่ะ การวางแผนการแก้ไขปัญหา การกำหนดขั้นตอนวิธีการแก้ไขปัญหา อุปกรณ์ เครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขปัญหา และระยะเวลาที่ใช้ในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้ผู้แก้ไขปัญหาเข้าใจตรงกันและปฏิบัติไปในทางเดียวกัน การแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ไขปัญหาแสดงได้โดย การบอกเล่า เขียนเป็นข้อความวาดภาพหรือใช้สัญลักษณ์กันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้สัญลักษณ์การแก้ไขปัญหากันค่ะ การใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนการแก้ไขปัญหาค่ะ คือการใช้รูปแบบของสัญลักษณ์ เพื่ออธิบายขั้นตอนการแก้ไขปัญหาค่ะ โดยเครื่องมือหรือสัญลักษณ์ที่ใช้ในแต่ละชนิด ต้องมีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งจะนิยมใช้ในแผนผังค่ะ สำหรับการแสดงขั้นตอนโดยการใช้สัญลักษณ์นะคะ จะต้องเลือกใช้สัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันค่ะ โดยใช้สัญลักษณ์ตามนี้เลยนะคะ ภาพที่ 1 ค่ะ หมายถึงการเริ่มต้นหรือจบการทำงานค่ะ ภาพที่ 2 ค่ะ การตัดสินใจ ภาพที่ 3 ค่ะ การปฏิบัติงานหรือกระบวนการค่ะ ภาพที่ 4 ค่ะ จุดเชื่อม ภาพที่ 5 ค่ะ ทิศทางข้อมูลค่ะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการแสดงลำดับขั้นตอนมาให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ เป็นปัญหาเรื่องฝนค่ะ นักเรียนดูตรงแผนผังที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนได้รับชมกันเลยนะคะ จากแผนผังที่คุณครูได้นำมาให้นักเรียนดูนะคะ จะเริ่มจากจุดเริ่มต้นก่อน จากนั้นฝนตกจริงหรือไม่จริงนะคะ ถ้าฝนตกจริงเราจะไปอ่านหนังสือก่อน แล้วจึงจะไปซักผ้าแล้วนำไปตากนะคะ นักเรียนจะดูตรงที่ลูกศรเลยนะคะ ถ้าฝนตกจริงเห็นไหมคะ ลูกศรจะชี้ไปยังฝนตกอ่านหนังสือ แล้วก็วนกลับมายังจุดเชื่อม จากนั้นซักผ้าแล้วก็ตากแล้วก็จบค่ะ แต่ถ้าฝนตกไม่จริงล่ะคะ ถ้าฝนตกไม่จริง ซักผ้าแล้วก็ตาก นักเรียนจะเห็นจากลูกศรนะคะ จุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบจะยาวลงมาเลยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างโปรแกรม Enjoy Learning มาให้นักเรียนดูกันด้วยนะคะ นักเรียนจะต้องตั้งใจดูกันให้ดีๆเลยนะคะ
Enjoy learning.
โรงเรียน ทานข้าวเสร็จแล้วไปโรงเรียนกันเถอะลูก เดี๋ยวแม่ไปส่ง
ค่ะคุณแม่
จะสายแล้วนะลูก รีบไปโรงเรียนได้แล้ว นั่นท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกเลย
จริงด้วยรีบไปกันเถอะลูก
ถ้าฝนตกเราต้องเปียกแน่ๆเลยค่ะ
สงสัยต้องเอาร่มไปเผื่อด้วยนะลูก แต่เอ๊ะฝนจะตกไหมนะ
เพื่อนๆ ช่วยคุณแม่กับน้องเค้กเรียงลำดับขั้นตอนการเตรียมตัวไปโรงเรียน และช่วยตัดสินใจหน่อยสิคะว่าจะเอาร่มไปด้วยดีหรือไม่ หยิบกระเป๋าเรียน หยิบกล่องข้าว ฝนตก หยิบร่ม ออกเดินทาง หยิบกระเป๋า หยิบกล่องข้าว ฝนไม่ตก ออกเดินทาง ฝนตก หยิบร่ม ออกเดินทาง
เสริมความรู้ครูควรสอนนะคะ แผนผังคืออะไรนักเรียนรู้กันบ้างไหมคะ แผนผังคือแผนภาพแสดงขั้นตอนการทำงานต่างๆ โดยใช้สัญลักษณ์เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ เชื่อมเป็นลำดับขั้นตอนด้วยลูกศรค่ะ วันนี้คุณครูก็ได้มีใบงานมาให้นักเรียนทำด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนจะสนุกกับการเรียนในคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ